คือคือถ้าพูดถึงการลอบทำร้ายคนที่เคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับอ่าไม่ไม่ใช่แกนนำเนี่ยนะเป็นคนที่เคลื่อนไหวในการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย
ครับ ครับ
อ่าผมต้องขออนุญาตย้อนไปตั้งแต่พี่วรัญชัยของผมเนี่ย
อืม
วรัญชัยโชคชนะเนี่ยโดนมาก่อน
โอ้โดน เหมือนกันเหรอฮะ
โดนมาก่อน
อ๋อ
แล้วแกก็เล่าแบบตลกมากนะ
ครับ ฮะ
แล้วบอกสุแล้วบอกสุปันนั่งทิ้งผมเลยผมบอกว่าผมไม่รู้ผมหันมาก็พี่ก็วิ่งไปแล้วก็บอกหาผมวิ่งหนีจุกตูดเลยคุณเคยเห็นอาการหมาจุกตูดไหมผมชัดเลยวันนั้นอ่ะ ผมก็ก็ผมเราก็ไม่รู้ไงเพราะอยู่ดีเราไม่รู้ว่ามีคนไล่ตามแกไง
อ๋อครับ
กำลังคุยกันอยู่ไง
อ่ะฮะ
เราก็ บอกพี่เดี๋ยวตรงนี้นะรอแป๊บนึง เอาแกเข้าสายรายการวิทยุ
เออ ครับ
ก็รอพี่นะเดี๋ยวที่เขากำลังสัมภาษณ์อีกคนนึงอยู่นะพี่เดี๋ยวก็ตัดสายมาแล้วแกก็แกคงผมก็มัวเนี่ยไปนั่นแกคงจะเห็นนะ
อืม อ่ะ
ว่าคนพุ่งมาทำร้ายแก
ครับ อ๋อเห็นโจทย์โจทย์มาแล้วกูเห็นมา
เออแกก็ไปเลยแก
ใส่ตีนหมาไปก่อนครับ
ผมเอาไปไหนว่าจะเข้ารายการอยู่แล้วผมแกบอกผมผมโดนหลายตุ๊บเหมือนกันกว่าจะพ้นวิ่งพ้นพ้นซอยมืดตรงนั้น
เออ เออ เออครับ
เรื่องนึงผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่
เออ
ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบนี้แหละ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็มาตอนหลังก็ต่อมาก็มี คุณเอกชัยกับจ่านิวเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครใครมาก่อนมาหลังนะ
ครับ อืมผมไล่ไล่ปีแล้วนะฮะเอ่อคุณสุปันก็คือคุณเอกชัยโดนก่อนและถัดมาอีกปีหนึ่งก็คุณถึงเอ่อเอ่อถัดมาก็เป็นผู้กองปูเข็มแล้วค่อยมาจ่านิว
แต่ที่ อ่า ครับ ก่อน นะ อ่าแต่คนที่หนักสุดจริงๆแล้วคือจ่านิวความบาดเจ็บหนักสุดคือจ่านิว
อ่าฮะ เออ ครับ อืม
ซึ่งถามว่ามันมาสาเหตุจากอะไรเนี่ยผมว่าในสถานการณ์แบบนี้คือความเห็นต่างทางการ
อืม ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยสมัยพี่วรัญชัยมันยังไม่รุนแรงขนาดนี้มันมีมันมีมันมีคู่ขัดแย้งที่ชัดเจน
อืม อืม ครับ
คือรัฐกับประชาชน
อ่าฮะ
แต่ในลักษณะเนี้ยมันเป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐประชาชนแล้วประชาชนกับประชาชนก็ขัดแย้งกันด้วยในความเห็นต่างกัน
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะประชาชนแต่ละกลุ่มก็เป็นแฟนคลับของแต่ละฝ่ายเออครับ
ครับ มันก็เลยเกิดกรณีแบบนี้แต่ที่อย่างที่คุณศักดิ์ใจพูดอ่ะท่านผู้ชมฮะพี่ทวีครับ กรณีกรณีเนี้ย
อืม
ของคุณศรีสุวรรณเนี่ย
ครับ
ผมว่าถ้าถ้าเป็นคนอื่นนะ อาจจะจับได้
อือฮึ อืม
แต่ไปไปเป็นลุงศักดิ์เนี่ยแกเหมือนลักษณะมัน
อืม
เป็นผมขออนุญาตใช้คำว่าพวกทำตัวเป็นพวก hero action อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมครับมันมันก็เลยกลายกลายเป็นประเด็นที่จับได้แต่ก่อนเราย้อนกลับไปดูดีจ่านิวจับใครจับใครได้
ครับ อืมครับ
คุณเอกชัยเคยจับแล้วคุณเอกชัยนี่โอ้โหรถโดน
เออโอ้โห
โดนเผา
ครับ
บ้านโดนปาระเบิด
เออ เออ ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เห็นว่า กระบวนการ
อืม
เรียกโดยรวมว่ากระบวนการยุติธรรมแล้วกัน
ครับ
ถ้ามองว่าเป็นประเด็นความขัดแย้งทางทางการเมืองคุณจะไม่ขยับเลย
อืม อ่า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 
หลายคนบอกเฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นผมบอกย้อนกลับมาดู
ครับ
ผมเนี่ยตอนแรกไม่รู้ผมเนี่ย
อืม
ว่าลุงศักดิ์เนี่ยกรณีกับแลมโบ้
อืม
ผมก็คิดว่าไม่มีอะไร คิดว่าแลมโบ้ไม่แจ้งความไม่อะไรใช่ไหม
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าเขาเคยเคลื่อนไหวมาด้วยกันไง
อืม
ลุงศักดิ์ก็มองว่าเฮ้ยแลมโบ้ เนี่ย ไม่ไม่
อืม
ทรยศพี่น้องเสื้อแดงอะ
อ่า ครับ
นะครับผมก็ไม่ได้แจ้งความอะไรผลสุดท้ายมารู้ตอนหลังว่ามีหมายจับคาอยู่
อ่าอ่า
มาให้ผมตั้งคำถามหนักไปอีกว่าการออกหมายจับแล้วคุณไม่ต้องตามจับหรอก
ใช่ใช่
คุณรอให้เขาแสดงตัวหรอก
ครับ อืม
นั่นนั่นคือประเด็นที่นั่นไว้ย้อนกลับมาที่เรากำลังบอกว่าในเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันถือว่าเป็นความรุนแรงหรือเปล่าหลายคนบอกไม่รุนแรง
อืม
หลายคนบอก
ครับ
ถ้ารุนแรง
อืม อืม
ไม่น่าเชื่อนะ
อืม
อดีตรักษาการ อธิบดีกรมอธิบดีกรมตำรวจใช่ไหมตอนนั้นพลระดับพลเอกบอกไม่รุนแรงอันนี้มันแค่ต่อย
ครับ อืมแค่สั่งสอนเออครับ
แค่สั่งสอน
เออฮะ
นะครับถ้าแรงมันต้อง มีดฟันปืนยิง
อืมอืม
ผมก็เอ๊ะถ้าคนเป็นนายตำรวจระดับนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนี้เป็นนักเมืองขนาดนี้เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ยพูดมาแบบเนี้ย
ใช่ ใช่
มัน
แล้วบ้านเมืองจะเป็นยังไงเออ
ก็ก็แล้วแต่ ให้สังคมตัดสินแล้วให้ลูกพรรคเขาเขาว่ากันแล้วกันใครจะไปอยู่ด้วย
ครับ
เพราะดีไม่ดีแกไม่พอใจแกอาจใครไปนั่งเวลาแก
อืม
ให้นโยบายหาเสียงใครไปแย้งแกว่ามันไม่ใช่มันจะตบรั่วเข้ามาจะบอกให้ไม่ไม่รุนแรง
อ่าฮะ <laughs> แค่สั่งสอน
แค่สั่งสอนให้ฟัง
บ้องหูไปที
ให้ฟังหน่อยไม่ดีอ่ะ
<laughs> ครับ
ผมก็เลยไม่กล้าใช้คำว่ารุนแรงผมใช้คำว่ากรณีต่อยกันแล้ว
<laughs>
<laughs> กรณี
ครับเออ
คุณศักดิ์ พี่ศรีเนี่ย
ครับ
แต่มันจะเห็นความชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งคุณคุณศักดิ์ใจพี่ทวีและท่านผู้ชม
อืม
สังคมมันมีมันมีปฏิกิริยาสะใจ
อืมอืมใช่
ผมก็มองกลับว่าความสะใจในลักษณะแบบนี้เนี่ย แสดงว่าความเกลียดชังของความเห็นต่างทางการเมืองเรามันมันเห็น มันขึ้นมาไม่ระดับปกตินะ
ใช่ใช่
มันจะนำไปสู่การฆ่ากันได้เลยนะ
อ่าฮะครับอืม
แล้วมันเป็นประเด็นปมประเด็นวิวาทะระหว่างคนที่เห็นด้วย
ครับ
ที่ลุงศักดิ์มาต่อยพี่ศรีแล้วก็คนที่บอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันมันไม่ควรทำ
อืม ครับ
มันเป็นการปะทะกันระหว่างคนสองกลุ่มนี้นะ
อ่าฮะ
เอาไอ้นักการเมืองออกมาหนักอีกเปิดบัญชีรับบริจาคอีก
อืมอืมฮึ อืม
คุณกำลังผมมองในมุมกลับนะมันไม่มีกฎหมายเลยว่าเรากำลังส่งเสริมให้การใช้กำลังในการที่เวลาไม่พอใจใช้กำลังด้วย
คือก็กรรมการกรรมการที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองไม่ทำหน้าที่หรือเปล่า ใช่ไหม คือปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยตีตีกันอยากจะตีก็ตีกันถ้ามันเป็นประเด็นเชิงการเมืองอย่างที่คุณสุพันธ์บอกว่าเฮ้ยกูไม่ยุ่งดีกว่าเพราะว่ากู
ผม ก็ผม ว่าไงให้เห็นแบบ
เออ
ที่เราว่ามาไม่ยุ่งไม่ตามจับอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
แล้ว พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดความสะใจแล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้งที่มันบานปลาย
อืมครับ
นี่ผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนยังยังไม่ได้ตระหนักอะไรเลยนะ
อ่าฮะ
คือบางคนบอกว่าความความถ้าจะบอกว่าเหตุการณ์นี้ความรุนแรง
อืม
กรณีเรื่องของ เจ้าที่ตำรวจ
อือฮึ
จะใช้คำว่ายังไงดี
อืม
ควบคุมฝูงชนไม่ได้
ใช่
ปะทะก็ก็จะเป็นเรื่องการเมืองเอาเป็นว่าเกิดการเผชิญหน้ากันเนี่ยผมใช้คำแบบนี้แล้วกัน
ครับ
นะ
อืม
ตำรวจรุนแรงกว่า
ครับ
แต่เราไปฟังฝั่งตำรวจตำรวจบอกว่า ผมก็ต้องระงับเหตุ
อืม
เพราะมันเกิดการเผาหนังสติ๊กยิงเข้ามาในแบบนี้
อืม ครับ
ไอ้ความรุนแรงในลักษณะนั้นเนี่ย กับไอ้ความรุนแรงที่เราเห็นเนี่ยมันมันคนละมันต่างกันนะ
อือฮึ
ถ้าเรามองแบบนี้งั้นแสดงว่า มันจะเกิดการทำไมนั่นทำได้ฉันทำไม่ได้
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วต้องสองอย่างสองกระบวนการมันมีปัญหาทั้งหมด
ครับ
แต่เราไม่ได้มองลึกกันไปอย่างนั้นไง
อืม คือกรณีนี้มันเหมือนกับเป็นอาการอาการที่มันแสดงออกให้เห็นแล้วว่าความร้าวฉานในบ้านเมืองเนี่ยมันบาดลึกเข้าไปแล้วพร้อมจะระเบิด เข่นฆ่ากันได้เลยนะฮะ
ครับ
เออ
ผมผมเศร้าใจอยู่อยู่นิดหนึ่ง
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในในบ้านนี้เนี่ย
ครับ
แทนที่จะตั้งคำถามกับระบบรักษาความปลอดภัย
ใช่ใช่
หรือว่ากระบวนการเนี่ยในการจัดการของเจ้าที่ตำรวจ
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะมาร้องเรียนองค์กรวิชาชีพสื่อ
อืมเฮ้ย
ว่าทำไมทำไมสื่อไม่ช่วย
อ๋อ เออสื่อทำไมไม่ไม่เข้าไปห้ามมวย
ไม่เข้าไปห้ามทำไมเอาแต่ถ่ายรูปอยากได้ข่าวแล้วไม่มีจรรยาบรรณเลยไร้จริยธรรมคนถูกทำร้ายไม่ช่วย
เออ ครับ เออ เออฮะ เออ
ก็มีสถานีสถานีสถานีข่าวมาสัมภาษณ์ผมก็บอก พวกเราเนี่ย ถูกฝึกมาว่า
อืม
อย่าไปยุ่งกับความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น
ครับ
แต่ถ้า
อืม
มันมีลักษณะของการที่มันมันยืดเยื้อยาวนาน
อืม
แล้วมันมันยืดเยื้อยาวนานเนี่ยเราก็ได้แต่ห้ามที่ มีเหตุมีผล
อืม ครับ
ผมบอกตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วผมเห็นน้อง
ครับ
ในสนามที่ทำงานก็ทั้งกล้องทั้งไมค์กำลังถืออยู่อ่ะ
อืม
พี่ศรีผมก็กำลังเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกพี่ศรีผมสุปันก็เข้าข้างพี่ศรีไม่ใช่นะคือพี่ศรีแกก็กำลังอ่านน่ะ
อ่าฮะ เออ เออฮะ อืม
นักข่าวก็ยื่นไมค์อยู่ช่างภาพก็จับอยู่ลุงศักดิ์แกก็มาถึงแกก็ใส่เลยใช่ไหมนักข่าวก็ตกใจบางคนก็ได้ยินเสียงยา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 เนี้ย
อืม ครับ อืม อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหมฮะเหตุการณ์มันเกิด
อืมฮึ
ชั่วไปเดี๋ยวเดียว
อืมฮึ
แต่ สมมุติว่าผมกับคุณศักดิ์ชัยเนี่ยไปกินกาแฟกันนัดกินกาแฟกันสามคนพี่ทวีด้วยแล้ว ผมพูด
ครับ
ผิดหูคุณศักดิ์ชัยทุบผมบึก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 พี่ทวีห้ามพี่ทวีไปห้ามเฮ้ยศักดิ์ชัยไม่ศักดิ์ชัยไม่เอาไม่เอา
อ่าฮะ เออ เออ
แล้วก็ล็อก
ครับ
คุณศักดิ์ชัยไว้ผมมาได้ทีแล้วดิพี่ทวีจับคุณศักดิ์ชัยแล้วผมก็กระหน่ำเลยดิ
อืม <laughs> ก็สาวซะหน่อย <laughs> ครับ
เอาซะหน่อยเลย
เออฮะ
หรือว่าเป็นนักมวยเก่าเหรอ
เออ <laughs>
คนไม่ได้มามองเรื่องผมกับคุณศักดิ์ชัยทะเลาะกันเรื่องอะไรนะ
ครับ
ทุกคนจะหันจับพี่ทวี
เออ เออ
ทำไมจับ
เออ
ศักดิ์ชัยให้สุปันต่อย
เออฮะ
แล้วยิ่งประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองแบบนี้ทุกคนจะ
ครับ
ทำไมนักข่าว
อืม อืม
ไม่จับคนนู้นคนนี้เนี่ย
อ่าฮะ
คือ ถ้าโดยหลักการเนี่ยเขาบอกว่าใครที่ใช้กำลังเนี่ย
อืม
เขาจะให้ไปจับไอ้คนที่ใช้กำลังไป
อืม
คนที่ได้ไปให้มันหยุดการกระทำไง
อ่า ครับ
อ่าถ้าถ้าเป็นหน้าพี่วีโอ้คุณจัดใจมันใหญ่กว่าสุปันเยอะไว้ต้องล็อกมันก่อนไว้เดี๋ยวไปทุบสุปันได้สุปันแล้วพี่ตรงนี้จับให้แล้วนี่ว่า
อ่า <laughs>
<laughs> ทีแล้วเนี่ย ผมก็บอกไปอย่างเงี้ย
เออ
ปรากฏว่า ก็ก็ยังบอกว่าสื่อ
อือฮะ
เอาแต่ข่าวเอาแต่เหตุการณ์
ครับ
ผมก็บอกก็แล้วแต่การตัดสินใจแล้วกันว่าว่าจะยังไงเพราะว่าในสถานการณ์นั้นเนี่ย
เออ อืม
เราก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องทำงานก่อนอะ ถามว่าไม่มีน้ำใจไหมมันก็ไม่ใช่แต่ถ้าเป็นเป็นเรื่องของเหตุอุบัติเหตุรถชนกันเกิดการบาดเจ็บเนี่ย
อ่ะฮะ อืม
สื่อมันก็ต้องถ่ายภาพพอมันถ่ายภาพเสร็จนะครับมึงก็ต้องเรียก ลงไปช่วยเขาพยาบาลแล้วบางทีไอ้เหตุการณ์แบบนี้คุณยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะเรียกร้องจากสื่อก็ก็เรียกร้องให้ให้ให้มันให้มันชัดเจนอ่ะ
อ่าฮะ ครับก็ว่าไปเราไปฟัง
ฮะแต่ว่าประเด็นประเด็นก็คือว่าต้องไปหาด้วยว่าปมแบบนี้มันคืออะไรเหมือนที่เรากำลังนั่งคุยกันเนี่ย
ครับ อ่า
ผมว่าไม่มีใครหาปมแบบนี้นะ
อ่าใช่ ครับ